สวัสดีครับบาวดินห้อยดินดินสารครับ
มาบอยในดินที่อีสานครับผม สวัสดีคร
ครัับสวัสดีครับบาตัวอีสานบ้านเฮาครับ
บ
แม่สีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
แล้วคือดีอยู่ไก่เลยเนาะ
ครับเมื่อนบาวดินขอสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซีทุกๆหมองทุกๆบอลครับพ่อแม่พี่น้องทางฟังเล่าเอ่ยไอ้สังยิ่งพ่อแม่พี่น้องที่จากถิ่นฐานบ้านเกิดไปมีขอมีครัวอยู่ทางต่างแดนเด้อครับเมื่อนี้บ่าวดินบ่าวบอยบ่าวโตแม่สีนะครับพากันมาหาหน่อไม้ไผ่ป่านะครับเสาร์ของวันที่
ญาติ
สอง
สอง กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับว่ามื้อนี้สิได้บ่ครับ
มาเป็นเรื่องมาถี่หมู่บ้านที่จังเจอมาแล้วหลายเด้ง <laughs> บ่ถือจักหยัง
โอ้โหสิได้บ่ครับมื้อนี้ครับฝากเป็นกำลังใจให้เฝ้าทีมป้าลูกหลานด้วยครับสวัสดีคร
คร
สวัสดีคัร
บ
ับสวัสดีครับ
ับ
มาครับพี่น้องมา
มาเข้าดงกันครับ เอาบุญมาฝากแม่แม่ เอฟ ซี เด้อครับมื้อนี้มาเช้านี่ ไปตักบาตรนะครับ เป้าดินก็ตื่นตั้งแต่หกทุ่มพุ่นครับ มาเฮ็ดห่อข้าวน้อยครับ บ่เคยลืมไล่ถิ่มหีดประเพณีข้องเก่าพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนเบาดินกะ ห่อข้าวประดับดิน ฝนก็ตกตอนสิย้ายฝนตกได้มันสีเมื่อคืนนี่
โอ้ยไปเด้อโพดเพิ่นบอกให้ตีกลองก็จังไปตีสามมาทาจะได้ก็บ่ตี
เออบ่ได้ยินฮอดเสียงตีกลองผมก็เลยย้ายขึ้นตัว
ปวดหัวนอนก็บ่หลับ
เออ
ปวดหัว
ฝนก็เปียก
ตื่นยาม
มาพี่ก่อนทำ
ไปตีสามตีสอง
ใช่ บ่ โอ้ยพี่น้อง ผมมาเบิ่งแหนงหน่อใหม่พี่น้อง คือฝนมือเดียวคุณน่ะ สุดยอดเลยครับ
อุ้ยครับล่ะ จะแหนงงานนะครับ
สวยงามๆเลย
แหนงสุ่มๆ
นี่นะ แหนงแนวนี่แหละครับแสบครับ แหนงเพื่อนนี่เวลาเขาไปปอกมันจะเป็นนอเลี้ยวๆขึ้นนะครับพี่น้องผม
อุ้ยเต็มกำจุลูครับพี่น้อง
นี่ครับ ต้มจิ้มโอ้ย
นี่ครับฟังหนึ่งนะพี่ แหนงหนึ่งครับแหนงงามทั้งนี้
ลำวงลำวงกระดาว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 โดดีดง
หนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยเรามาลำมองกันดาวดาว <laughs>
งามพี่น้องครับ
โอ้ยพอดีครับนะครับเนาะ งามขนาด
สวยงามตามท้องเรื่องครับไปดูน้ำกันอีกครับพี่น้องฟองไฟ มามาครับขอป้าขอดงครับ มาเป็นหมู่
นี่ครับเป็นดินพลอยแล้วครับพี่น้อง
ครับ
มีแต่น้องงามเนาะ
น้องสวยๆเลยบางตัว ครับพี่น้อง
มุนป่ามุนดอนไปเรื่อยพี่น้อง
ครับ
ไหนล่ะ
<laughs> ตกเปแล้วกลางคอ
ไต่บ่ทำ
ไปอยู่ ครับ นี่ก็สวยสวยคือกันครับ แหนงสวยสวยอบอวบครับ
โอ้ยมีแต่หน่องาม
งามหมดจากแตกต่างกันเลยครับกับย่ามห้องหักหน่อไม้ไฟพี่น้อง แบบเดียวกันนะหน่อไม้ไฟเป็นแบบไหน แหนงหนาฝนก็เป็นแบบนั้นครับแต่ว่าใหญ่กว่าครับ
อวบได้ครับ
อวบครับ ต้นไม้ ต้นวาโบราณพี่น้อง
โอ้ยครับแหนงคืองามเลย เนาะ
แหนงสวยๆครับ
โอ้ยครับพี่น้อง ในดินทั้งนุ่มโอ้ย ฟังน้ำหุ่นนี่บอล เดินเดินชมเจอชมลมแท็กซี่เจ้าเก่า มีแต่หนองามๆสวยๆครับพี่น้อง
ตามมาพี่น้องตามมา
ครับเห็นอีกหนอนหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับทั้งลุมนอนหนึ่ง ลุมกับมีนะ โอ้ ครับนะ มาเด้ออีแม่ลูกกันย่างครับมื้อนี้ มาเด้อมาเด้อมาเป็นหมู่เบาตัวกับไอ้ดินครับ หาหน่อยแม่แกงโอ้ยบ่คือผม อีแม่ว่าไปวัดบนมาอยู่บ่ตื่นจังได๋ว่าซั่น อันนี้ครับ
เช้านี้ก็ไปวัดคือกันครับบ่าวดินครับ คุณนะอุบอวบเลยครับ
อุ้ยงามงามเนาะ เดี๋ยวน้องงาม ครับว้ายเป็นยังไงนี่
โอ้ย
โอ้ย
กองเชียร์พี่โก
เลยสิ ครับ มาฝ่ายไว้ได้ บ่าวบอยกับพี่ซีเสียเอาเบิดก่อนมาใส่ดินว่ะ
เออ จะเอาบทก่อน
<laughs> นี่บ่ครับ อุ้ยครับพ่อโอ้แดงงามๆครับพี่น้อง โอ้ยครับ
อวบเลยครับ นี่พี่น้องครับ
ยังงามครับเนาะ
แม่น เนื้อแมวนี่แกงแซ่บต้มกระแซ่บพี่น้อง เมื่อคืนนี้ล่มมากครับล่มแห้งๆครับแม่ๆครับ สังกะสีบาวดินเปิดออก
ถ้าลมนี้
อุ้ยฟังนี่แห้งครับ บนกอนี่บ้าวตัว
บู๊ยครับอีหยังพี่น้อง
คุณน่ะ
ล่ะ โอ
โอ้
้
แหนงน้อยพี่น้องแตงแตงแตงแรงแตงแตงคุณน่ะ
ย เอานี้เบิดบ่เอานี้เบิดบ่
คุณน่ะ โอ้
แต่แดงงามครับพี่น้อง
โอ้ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี เด้อครับที่เข้ามาเยี่ยมมาชมลูกหลานนะครับ เป็นกำลังใจให้บ่ถิ่มบ่ป๋าครับ
โอ้ยทางนั้นคือมีแต่หน่อบางใหญ่แดงๆคือคือ
คุณคุณพี่น้อง
เอาแหนงก่อนครับเอาแหนงก่อนพุ่น
นี่
โอ้ย แหนงมีแต่แหนงงามบัดนี้ หน่อทั้งหมดก็ แดงเคืองเคืองครับพี่น้อง
เบื้องหักหน่อไม้ไฟแบบใดก็เป็นแบบนั้นแหละครับพี่น้องผมมาได้พี่น้องตัว
โอ้ยแหนงงามๆครับ ข้าวท่านรวมอีกสองแหนง
ว้าบ่เห็นครับบ่เห็นบ่เห็น
นี่ครับนั่นนั่นนั่นพี่โอบยนนี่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  นี่เออ นะครับแหนงหนึ่งแต่มันออกอ่ะนั่น โอ้ย
โอ้ยน้ำแตกน้ำแตน อุ้ยสองตัวนั่น
ปะครับทั้งพุ่นกับบักลายครับพี่น้องแหนงเชิงเคืองครับ มาทีเดียวก้อนอีกก้อนบ่
ตอนนี้พี่น้องเอ้ย พูดน่ะ
อุ้ย ครับแล้วพี่น้อง เพียเป็น
มามาลุ้นน้ำกัน โอ้ พี่น้องครับ
โอ้ยคักคัก ไงทวนทวน
งามเนาะ เขี่ยเกาะ
ปันน้องใหม่ว่าลำหมูบ่
เขี่ยเกาะเพิ่นพี่น้อง งามเนาะ
งามครับ
ค่อยเกาะไปเนี่ย
อุ้ยฟังที่มันได้ป่ะครับนี่ดิน หมูเว้ย
เกือบเสียบน้อยตาผู้ขา
ให้ยืดเสียมด้วยตาล
เกือบเสียบน้อยตา
พี่น้อง ครับความพยายามที่เอาใดบ่สูงแห่ง หมู่
ได้ล่ะ
ลงทั้งหมดครับ
ข้าวคนบ่
อีกแล้วนึงครับ มีกัน
ใช่
นั่นนั่น
นี่
หมอนั่นเออเอานั่นกระแดนแมนครับ อีกแล้วนึงอยู่ไหนก่อน เห็นบ่
อ๋อนี่บ่
ครับ เอาเห็นคนละนอเอาเอานอได้เก่า <laughs> ไก่ตัวยักตาดีไปพออีกนอหนึ่ง พูดครับ พูด
ฮะ
พูดดิมีความเก่าความพูด
อ๋อ เดี๋ยวเอานอนดีกว่า
มาเทียได้กับหวาดอุ้ยพี่น้องนะ
นี่นะครับ ตรงนี้ไม่แม่ครับ
ของเก่งเพียงครับ
สวยงามตามท้องเรื่องครับ
นะครับพร้อมนี่
นี่บ่
แม่นนะแม่นนะไอ้ดิน
ไป
อันละอันละ เห็นดีตัวไหน
นี่
บอพูน
นี่
เออ พูนพูนพูน พูนพูน นั่นนั่นเออความนั่นละ
นี่บ่ โอ้ ที่ลงมาหาเขาบ่ล่ะ
อยากเด้ออันนี้บ่มั่นใจ
ห่วย
<laughs> โอ้ยเลยที่ว่าทางหำ
โอ้ย
มือกล้องก็เพราะยังมองซีรีส์แล้วพี่น้องโอ้ย แสนไม่ครับ
ใช่ล่ะ
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ย
ตัวไหนมาสันขึ้นลงหัน
ลงกลางโต ใช้ตัวนี้ลงใส่
ตัวนี้ลงอยู่นี่ครับนี่
บ่สิเป็นน้อยไงนะ โอ้ผิดเลย
เนี่ยนี่ไปนำได้ดิน
นี่นะ
นี่ครับ แหนง
โอ้ยงามงามพี่น้องครับ จังหน่อยกับเบิดฤดูกาลหน่อไม้เหี่ยวเลยเด้อครับ
นี่ครับแหนงหนึ่งไหนบ่แหนงนั่นไหนบ่
บ่ได้
มีบ่ละมีด
ที่ไปล่ะ
<laughs> บ่สิใส่คาราเต้บ่
หน่องามงามพี่น้อง แหนงอบอวบเลยครับ
งามครับครับ ส่วนนี้คนบ่ค่อยเข้าปานใดนะครับเนาะ
แม่น
เขาก็เลยได้เปรียบแน่
บางคนเพิ่นก็ยากเวียกยากงานหาเห็ดครับ
ว่ามันยากสูบน้ำใส่เขา
น้ำก็มีสีสูบ พี่น้องครับ
นี่งามไร
ขอบคุณนะครับ สวยๆเลยครับ
หัวข้าวสิเต็มเลย
ฮะ ไปลุ้นน้ำกันอีกครับ ก้อนนี่
โอ้ย มาจึงคืงเลยพี่น้อง
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งพี่น้องเอาข้างล่างก่อนครับ เบิ่งแน่พี่น้องแดงจึงคืง อืม
ครับแหงงามงามครับพี่น้อง นี่ครับ ทั้งลุม
สวยงามตามท้องเรื่องครับ
สองแหนงครับนี่
นี่บ่
สองสามหมดครับมาเอาพี่ก่อนครับแมน
นี่บ่ โอ้ อ่อนเปลี่ยนส่วน
พี่นะครับทั้งพี่กับพี่เด้อ ไอ้ดิน
อืม ไงพี่น้อง
มาหาหน่อใหม่พ่อเฮ็ดสิเอาบ่นี่
เอา
พี่ครับทั้งหนึ่งไอ้ดิน
โอ้ มีอยู่
นายโพด เอาเมื่อบ่เบิด ครับ พี่น้องแล้วครับมึง โอ้ยสุดยอดแดงจึ้งคืงจึ้งคืงจึ้งคืง
มึงครับพี่น้องครับ โอ้ย แดงจึงคืนพี่น้อง คุณน่ะ
โอ้ยงามครับนะครับเนาะ
งามครับ คุณน่ะ แม่ เอฟ ซี ครับ
อุ้ยสุดยอดเลย งามอีหลีพี่น้อง
คุณน่ะครับโอ้ย ความงามของหน่อไม้ ไผ่ปลาบานเฮา
มาสีนี่คือเจียมโหล
คุณน่ะพี่น้อง
โอ
แดงจึงคืงเนื้อเต็มๆเลยครับ
้ ย
คุณนะครับ สุดยอดเลยครับ
นี่ครับ นั่น อู้
แบบงามเลยพี่น้องครับ งามเนาะ
งามครับ โอ้
นะครับ
มีแต่หน่องาม
เป็นบ่อทางผม
เห็นครับทางนี้มี
ไปบ่
อุ้ยงามครับครับ
แม่งอวบๆ
แดงงาม
อันนี้เอาบ่ได้หรอกมันเป็นแข็ง
นี่ครับทั้งลุมนี่สองนอนครับพี่ดิน แม่นครับ นี่ได้นอนหนึ่งอู้ ฮักไปทำบ่
ครับ
โอ้
นะครับ
งามขนาดครับ
อวบครับ อวบอวบแล้วมันแข็งครับโอ้โห อ่ะ
ครับพี่น้องย่างไปเรื่อยๆครับ เขาก็ได้บ่ค่อยขาดครับวันนี้โอ้ย หุ่นครับบ่าวบอยบนเต็มหนอทั้งหมดโอ้ย โอ้ยหุ่นไอ้ดิน
อ้าว
หุ่นไอ้ดิน ยังกี่ครึ่งหุ่น
พูน
หุ่นหุ่น
พูน
ว้าย
นอบักใหญ่เลยครับพี่น้อง
พี่น้องหุ่นละ
เฮ้
พี่น้อง
เฮ้
โอ้ยครับ
จะเอาไหนบ้างนะพี่น้องครับ
โอ้ยครับสำคัญนอแดงๆทั้งเครื่องเอาอะไรบ่บูครับ
เอาอะไรก็สิเอาให้ได้ พี่ฮะตัว
กลับไก่สีเต็มนะครับพี่น้อง
นี่ดิ นอบักใหญ่สองนอ
ซ้ายโอ้ยครับพี่น้อง ใหญ่
นี่เบ้าตัว
อลังการงานสร้าง
เมซี่ครับ พี่น้องป้องไป
หุ่นโอ้ย
โอ้เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนครับ ต่างประเทศเพิ่นก็หาเฮ็ดเฮาก็หาหน่อไม้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับพี่น้อง
นี่หน่อยใหญ่ครับหุ่น
อ้าวใส่ละปลาย
นั่นเด้ไป คือจังนอบางใหญ่คือเหลือแต่ปลายเลยหน่อย
ฮักปลาย
<laughs>
ปลายฮักข้า โอ้ยเต็มถุงงามพี่น้อง
เดินทางต่อไป
ไป
โอ้พออยู่บ่ครับ
พ่อฟังนี่ก็พี่ เอานอนนี่ก็เอาเดี๋ยวนี่ก็
นี่ครับพี่ได้พี่น้อง
ใส่ละบ้าวตัว
เอาได้บ่แล้วครับ
จกเสร็จแล้ว ต้องจกพี่น้องให้จะมาน เออโอ้ยประมาณแล้ว <laughs> ความทรงจำกลับคืนมาแล้ว เอานะอันนี้
อืมคือพออยู่แล้วโจ๊กบ่อยากออกเลย <laughs> อืม
จกไปจกมาเลือดทางออก ฮะ อยู่บ่บ่า
ใส่แล้วครับบัดนี้
เอากลางต่อ
เอา
แล้วลาด
โอ้ย ครับครับ ได้บ่ครับ กะว่า โอ้เป็นตาไดครับเป็นได เสียวลงมาแล้ว โอ้ย
สีฟ้าตัว
นี่พ่อใหญ่ครับเนาะครับเนาะ
สามนอพี่น้อง โอ้ยเป็นเลือด เต็มถุงมันตัน ฮะ นี่ดูบ่โอ้ยตัวนี่ โอ้ยเบาตัว
ครับพี่น้อง
คุณนะครับ พอเกิดวันข้างคอยมาน คุณน่ะ เขามีเสน่ห์
ครับ โอ้ยไหวมีเสน่ห์เลยที่เขาคุ้มตา
ข่อยมีเสน่ห์น้องใหม่นี้จะข่อย พูดเข้ากลางกอทำ
เอาเฮงเขาเลิกโอ้ยแล้วล่ะบ่คือแล้วครับเอาเอานอน
เอาไปซะ งานเกิดวันข้างน้องใหม่จังบ่มา
โอ้ได้บ่แล้ว โอ้ยได้แล้วได้แล้ว ระวังหมกไฟแถน
โอ้ย ฮะ โอ้ย ข่อยเมื่อย
ไหว หมู
เลือกรถหนึ่งหกหกเก้าให้บ้าวดิแน่
มีบ่ครับ ปู้ยครับพี่น้อง ครับ
ว้าย หยุดเดี๋ยวนี้
ครับบาวบอยมา บาวบอยมาหยานเลย
ใช่ล่ะ
ว้ายนั่นเองนะครับ
หนีดอก
โอ้ย
หนีดอกเอา
หาอย่างหน่อไม้กันหน่อไม้บ่อึด
มวนกันคือๆดอกพี่น้อง
หมู
โอ้ย
ได้บ่ล่ะครับ แล้ว ว่ากินนมกล่องเนี่ยเกิดมาเตี้ยได้ตินแค่สูงขึ้นอีกจะเขือบใครดิ
โอ้ยบ่ได้
<coughs> เพราะว่าใหญ่ยอมแล้วว่า
พ่อใหญ่ย่อม
<laughs> ยอมอีลาแล้วล่ะ
เออมาเก็บเอาโลดหลายเลย
เอออยากได้บักพริกบักพายอยากได้บักเขือก็เก็บเอารถเด้อล่ะ
พ่อใหญ่ยอมแล้ว เอวพ่อใหญ่ส่งแล้ว ไม่ได้บ่อื้อบักแกงเก็บเอาโลดด้วยหลายเด้อ
เลยสิบ่เฝ้าแล้วเนาะสวนบุ้ยบ่แน่นี่ อุ้ยเนี่ยงามครับ
สารบาทพ่อใหญ่สิขึ้นแล้ว พ่อใหญ่บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว ฮะ
อุ้ยครับ
โอ้เต็มถุงยามพี่น้องข้าวเดียวสิพากันอวยเลยพี่น้องครับ
ขนาดเอาได้บ่เบิดได้ครับนี่
ครับ เต็ม ตัวจุ่มบุ่ม พูดนะพี่น้อง
อุ้ย
พูดครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ การหาหน่อไม้ของบ่าวดินบ่าวโตนะครับ บ่าวบอยไปสรุปอยู่ข้างในผุนเราบ่จ้าครับกับแม่สีอยู่ฟังผุนครับ
ครับมาถาเพิ่นอยู่พี่น้อง
มาถาเพื่อนนะครับบ่าวดินก็เลยสิสรุปคลิปกับบ่าวโตไปก่อนครับ เตรียมถุงยาม ตรงนี้หน่อไม้นี่จะสวยๆเลยครับพี่น้องผม ไปพากันกลับแล้วครับพี่น้องครับ ครับผมบ่าวดินกับบ่าวตอย
บ่าวนะบ่าวต่อยกับต่อย
บ่าวดินกับบ่าวโตกับสิ กับสิพากันกลับล่ะครับมื้อนี้ก็ถือว่าได้หน่อไม้กันหลายเติมอยู่ครับพี่น้องครับ บ่าวดินขอบบุญขอบคุณเด้อครับที่บ่ถิ่มบ่ป๋าลูกหลานนะครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่านคลิปดีบ่ดีเพิ่นก็เขามาเบิ่งวิถีชีวิตของลูกหลานหาอยากหากินตามธรรมชาติครับมื้อใดมื้อหน่อยนะครับมื้อใดมื้อบ่นะครับได้หลายได้หน่อยครับขอบบุญขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทางลาวครับขอัให้พี่น้องที่จากถิ่นฐานบ้านเกิดไปสู่ชีวิตทางต่างแดนนะครับบ่าวดินก็ขอบคุณหลายๆครับ
คร บ
ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆหม่องทุกๆบอนที่เป็นกำลังใจฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวโตอีสานบ้านเฮาบ่าวบอยแดนดินอีสานสาวเหมยอีสานผ้าเลาะบ่าวโจบ่าวม่วนบ่าวอามบ่าวไอครับบ่าวดินขอบคุณหลายๆพี่น้องอยู่ดีแม่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้อย่าหนาวครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ